สวัสดีเพื่อนๆชาวนักสะสมนะครับ วันนี้เหรียญสยามมาประกาศรับซื้อ เหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์นะครับ แบบรัชกาลที่เก้าจะเป็นปีพศสองห้าสองศูนย์นะครับ ราคารับซื้อเหรียญละหนึ่งแสนบาทนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้หายากนะครับ เราเลยให้ราคาสูงครับ มาดูรายละเอียดนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ให้ดูด้านหน้าก่อนนะ เดี๋ยวทุกคนดูพร้อมกันนะครับ ด้านหน้าครับ ฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายตรงนี้ครับ เขียนประเทศไทยนะครับ ตรงนี้ครับ ประเทศไทย ฝั่งขวาเขียนรัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนขอบเห็นไหมครับ จะมีขอบแบบนี้นะครับ รอบๆครับ ส่วนตรงกลางนะครับ จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ หันพระพักตร์มาทางด้านซ้ายครับ หันพระพักตร์มาทางด้านซ้ายนะครับ ส่วนข้างเหรียญครับ ด้านข้างเหรียญจะเป็นเฟืองขีดเล็กๆแบบนี้นะครับ รอบๆทั่วขอบเหรียญเลยนะครับด้านหลังครับ ด้านหลังจะตรงนี้ครับ จะเป็นหัวเรือสุวรรณหงส์นะครับ เป็นหัวเรือ อันนี้ก็เป็นพู่นะครับ พู่จะห่างกันกับตรงยอดเจดีย์นี่ห่างกันประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นพศสองห้าสองศูนย์ หนึ่งบาทต้องเป็นเลขลักษณะแบบนี้ครับ ต้องห่างกันประมาณนี้นะครับ บาท ถ้าใครมีก็เม้นไว้นะครับ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับ ใครมีเม้น ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรไว้ แล้วเราจะติดต่อกลับนะครับ ส่วนมากไม่เห็นเม้น ไอ ดี ไลน์ หรือมีแต่มาถามนะครับ คือถ้าจะขายให้ผมครับ ขอให้เม้น ไอ ดี ไลน์ ไว้ครับ เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปครับ แต่ถ้าท่านไม่เม้น ท่านมาเม้นถามว่าจะรับซื้อไหมหรือยังไงอย่างเงี้ยครับ ท่านมีท่านเม้น ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรไว้เลยนะครับ เราจะได้ติดต่อท่านไปนะครับ ย้ำนะครับ เหรียญละหนึ่งแสนบาทครับ เหรียญละหนึ่งแสนครับ เพราะตอนนี้มันหายากครับ และอนาคตอาจจะมีราคาสูงไปกว่านี้ครับ ถ้าใครมีก็ คอมเมนต์ด้านล่างคลิป ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรการติดต่อไว้เลยครับ เราจะติดต่อ กับ นี่นะครับ ย้ำอีกรอบครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านข้าง ด้านข้างครับ ด้านหลัง เป็นเสียงกลับนะครับ ให้ดูตรงพู่ตรงนี้ครับ พู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ถ้าใครมีแบบที่ผมบอกนะครับเหรียญละหนึ่งแสนนะครับ ใครมีติดต่อ เม้น เบอร์โทรการติดต่อหรือ ไอ ดี ไลน์ ไว้ ใต้คลิปเลยนะครับ